สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เข้าป่ามาหาเห็ดนะคะ เข้าป่ามาเก็บเห็ดค่ะวันนี้ ลูกสาวอยู่ที่บ้านนะคะ จีน่าอยู่ที่บ้านนะคะ นี่คุณแม่มาหาเก็บเห็ดนะคะเนี่ย ยังไม่ได้สักดอกเลยค่ะ เพิ่งเข้ามาถึงเมื่อกี้ มาค่ะเดินป่าค่ะวันนี้ วิถีชาวบ้านวิถีเกษตรกรนะคะ นี่ค่ะ แพนดูอยู่ คนมาเก็บมากนะ คนมาเก็บเห็ดเยอะมาก อืม นี่มาดูป่านะคะ อุดมสมบูรณ์มากเลย อืม เดินมาหาดูสมุนไพรนะคะ ถ้าได้สมุนไพรก็ เอาด้วยนะคะ สมุนไพร จะได้ดอกสักดอกไหมเนาะ ป่าที่อุดมสมบูรณ์นะคะเนี่ย แต่ว่าคนก็เก็บเยอะ คนมาเก็บเห็ดเยอะมาก เดินดูไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าไม่ได้ก็ถือว่าเดินมาเดินเที่ยวป่านะคะ นี่ค่ะ เก็บเห็ดเก็บเห็ดกัน ป่านี้อุดมสมบูรณ์นะ ไม่รู้จะมีเก็บ จะมี ไม่รู้จะมีเห็ดให้แม่จีน่าหรือเปล่านะ เดินดูไปเรื่อยๆนะคะ เดินดูไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เก็บไป เดินหาเห็ดยังไม่ได้สักดอกเลย ต้องเก็บได้สิคะ
จะได้ญี่ปุ่น
หือ
จะอุ่นเลย
ก็เขามาไต่เอาเนาะมันก็เลยเลยตอนเนาะ ไปค่ะเดินไป เดินไปยาวๆ เดินเก็บเห็ดกันค่ะทุกคน นี่หั่นล่ะแม่ เคลียร์ๆไปมันก็สิเห็นนะ เห็นไหม เห็นอะไรท้ายเนี่ย ได้สองดอกแล้วค่ะ
สามดอก
สามดอกอ่ะ ได้ยายขีดตรงนี้หน่อยสิมีไหม เนี่ยอีกดอกหนึ่ง เห็ดกินนะแม่
แต่
เห็ดเขากี้ก็บอกแล้วแม่ เก็บเห็ดค่ะ ทุกคน เก็บไปเรือกับที่ได้ดอกเด้ ต้องเดินแยกกันกับยายบนหน่อยนะ ต้องเดินแยกกับคุณยายก่อน นี่ไปทางนี้ดีกว่า ใบไม้เยอะมาก ได้เห็ดสามดอก <sighs> สามดอกแล้ว มารีวิวถ่ายคุณยายบนนะคะ ถ่ายคุณยายเก็บ เอาคุณยายชูสองนิ้วสิคะ อืมชูตายเก็บเห็ดได้ โอ้ตายนะคะทุกคน เก็บเห็ดกัน ป่ารกทึบมาก จะได้เดินไปได้กิโล ป่ารกทึบมาก ตรงไหนมีมั้งฮะ
ลุงศักดิ์ยืมไปสองพันแน่ค่ะ